เริ่มยังอ่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเกมกันอาน่าจะเป็นกรรมการอาน่าบอกให้ร้องไห้ ทุกคนก็ทำท่าร้องไห้ ถ้าเปลี่ยนบอกว่าทุกคนก็หัวเราะ ลุกนั่ง ยืน ซ้ายขวา เต้น
ใครทำไม่ทันล่ะคะรู้แล้วต้อง
ถ้าต้องทำไม่ทันจะโดนลงโทษไงดีอะ
ไม่รู้
วิ่งตรงนี้แล้วก็มองเลย
ไม่ไม่โดนลงโทษก็คือ ก็คือ ก็คือก็คือได้เล่นเกมทั้งคืน
ลุกนั่งสิบรอบ
ฮะ
ลุกนั่งสิบรอบ
ฮะ
ลุกนั่งสิบรอบ
ลุกนั่งสิบรอบโอเค
กระโดดตบได้ไหมลุก
กระโดดตบ
ได้
นั่งยังไง
ก็ได้ออกกำลังกายคนละสิบทีให้
ได้ยังไง
อยากปั่นจิ้งหรีดอะ
เลือดหมุนท่า เออดีมาก
ได้
ปั่นจิ้งหรีด
ปั่นจิ้งหรีดมืนดี อ่ะ เริ่ม นิ่ง
ฮะ
นิ่ง
นิ่ง อ่ะแต่หัวเราะกันสิ บอกว่าให้นิ่งๆปะโถไม่ได้ให้หัวเราะอ่ะหัวเราะ หัวเราะสิ หัวเราะ ร้องไห้ ร้องไห้เสียใจมาก เสียใจมาก
ฮะ
มาก เสียใจมากเสียดีใจที่สุด
นัดเบา
เบาๆด้วย เบาๆด้วย งดใช้เสียงค่ะ
ๆ เย้
เออ เราต้องเราต้องแสดงท่าแต่ไม่มีเสียง ให้ให้คนที่ฟังรู้ได้ว่าท่าทางของเราเนี่ยมันคือท่าอะไร
เอาทำไมอ่ะ อ่ะ
แต่ห้ามมีเสียง ร้องไห้ เสียใจมาก ใจสลายสุดๆ โอ้แทบยืนไม่อยู่ เฮ้ย ให้เสียใจเว้ย ไม่ได้ให้หัวเราะเหนือไม่รอดราวหรอก
เรื่องหนูกินน้ำ
อ้าว ดารารับเชิญเรา
ปั่นจิ้งหรีดก่อน
หายไปเออ
หนูแพ้
ทั้งคู่เลย
หนูแพ้หนูแพ้
นี่นี่มาตรงนี้นี่นี่
หนูแพ้ตอนไหน
ปั่นจิ้งหรีด
ไป
หนูแพ้ตอน
ตรงกลางค่ะ ปั่นจิ้งหรีดสิบรอบ
หนูแพ้ตอนไหน
อ่ะพี่เหนือพี่เหนือ เฮ้ย ให้ถึงพื้นเนี่ยเฮ้ย ปั่นจิ้งหรีดต้องถึงพื้น
เกินปุยมุย
อันนี้ปั่นจิ้งหรีดหรือหมูหัน โอ้เหมือนเลยหมุนติ้วติ้วติ้ว
มันนับให้หน่อยสิคะ
ครบยังอ้าวลืมนับ นับใหม่ เอาใหม่อ่ะเดี๋ยวนับให้เดี๋ยวนับให้
นี่สั่ง โอเค
ปั่นจิ้งหรีดนะให้ถึงพื้นนะ
หมุน เย้
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
ขอบโต๊ะ
สี่ห้าหกเจ็ด
เฮ้ย
แปดเก้าสิบครบแล้ว
โอ้ยจะดูหมูหัน
เออนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
แป๊บนึง
นั่งก่อนนั่งก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวหงายเดี๋ยวหงาย
นี่นะตรงนี้ตรงนี้
เป็นแม่อยู่ในเป็นบ้า
นะนะถ้าพี่เป็นบ้านนะก็คงเป็น เอ่มเป็นแบบ
อ่ะเป็นเป็นคนเรียบร้อย
เป็นสุดยอดบ้า
มาต่อ
ไหนทำท่าตั้งใจเรียนนี่ ไหนตั้งใจเรียนไปด้วยแอบดู YouTube ไปด้วยทำไง
เดี๋ยวอย่าทำให้เหมือนดีแล้วเขารู้พูดเล่นนะพูดเล่น
แม่อันนี้คือต้องซื้อตั้งอยู่ใช่ไหมทุกคนแล้วก็แบบทำเหมือนเขียนแบบยูทูบอยู่
โหถนัดเลยโอ้ทำท่าไหนเล่นเกมนี่เล่นเกมกันสองคนดิ
ตรงนี้เป็นหนังสืออยู่แล้วตั้งอยู่
เล่นเกมอ่ะ
Free Fire Free Fire Free Fire
นัดนัดเร็วๆนะจิ
อุ้ยนี่แล้ว
แต่แต่งแต่งตัวไปเที่ยวแต่งตัวไปเที่ยว
อืม
หาเลือกชุดเลือกชุดจะไปเที่ยวทำไงดี
นัดชุดนี้เอาชุดนัดใส่แมสอันนี้ได้ไหมเดี๋ยวไปงานศพพอดีเลย
ใส่ ใส่ชุดก่อน
อืมไปอ่ะแล้วเดินเดินออกจากบ้านสวยๆเลยสวยๆเลย
จริงจริง
อืมเอาเฮ้ยเลยกล้อง ถ้าดีใจมาก สอบได้เกรดที่ดี สอบได้เกรดที่หนึ่ง เกรดหนึ่ง
อ่า
ที่หนึ่งแบบเกรดหนึ่งหรือเกรด
ทำท่าดีใจ เกรดหนึ่ง
เกรดหนึ่งอืมโอ้ได้ตุ๊กตาบาร์บี้แล้ว
โอ้โหนี่เรื่องจริงหรือแสดง น้องนัททำท่าดีใจว่าได้เกรดดีขึ้นพ่อพ่อเติมเงินให้
หนูก็ได้แกสีหนูก็ได้แก
โอ้
โอ้ย
สี
โห
ได้เกรดเพิ่มขึ้นนิดเดียว
เสร็จเสร็จแล้วพ่อบอก เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะลูกพ่อไม่มีตังค์ทำท่าไง
อ๋อไม่
เสียใจ
ทำไม
เป็นไรหรอกเราเกรดเพิ่มขึ้นนิดเดียวเอง
อ่ะ อะ ทำไมอ่ะป๋า
นี่เสียใจเสียใจ
เธอสัญญาหนูไว้แล้วอะ
เสียใจเสียใจเสียใจ
แต่ว่าก็ไม่อันนั้น
ยืนตรง
อะไรนะคะ
ก็ไม่
ยืนตรงซ้ายหัน
ปะปะไง
อ๋อซ้ายซ้ายขวาหันเอาเอาขวาหรือซ้ายหน้าชนกัน
นัดหยุด นัดแพ้
เอาเต้นแบบโจ๊ะโจ๊ะเงียบๆด้วยโจ๊ะโจ๊ะเงียบๆเอาโจ๊ะโจ๊ะเงียบๆโจ๊ะโจ๊ะเงียบๆ
โอ้โอ้ gotta go เอาเต้นแบบโจะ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 
พูดภาษาอังกฤษคนละคำพูดภาษาอังกฤษคนละคำ
Hi my name is Nat.
Hi man Hi my name is Susie.